สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆกับช่องมาริสา channel กันนะคะ วันนี้เราอยู่กับ เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์ขาวที่ว่าเลี้ยงยากๆกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้ เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์ป่า เสน่ห์จันทร์ไม้มงคลต่างๆนะคะ เขาจะ แตกรากแตกกอเจริญเติบโตได้งามมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ แล้วก็ง่ายมากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ง่ายๆมากๆ แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครๆก็ทำกันได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆสูตรที่เราว่าง่ายๆที่แสนง่ายวันนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมีสิ่งนี้ไหมที่อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้พี่มาริสาใช้นมค่ะ จะเป็น เราใช้เป็นนมจืดนะคะเพื่อนๆจะเป็นยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นนมเด็กๆนะคะ ที่กินไม่หมดนะคะ หรือว่าเหลือจากที่น้องๆกินกันแล้วนะคะ เรามาทำประโยชน์กันดีกว่านะคะสำหรับนมนะคะมีประโยชน์มากมายนะคะ มีแคลเซียมค่ะ มีแคลเซียมที่ต้นไม้ต้องการมากเลยนะคะ แคลเซียมนี่แหละค่ะเพื่อนๆเราสามารถที่จะเอาไปบำรุงต้นไม้ก็ได้ด้วยนะคะทำให้ต้นไม้ของเพื่อนๆมีใบเขียวใบงาม ใบใหญ่ใบวาววับเลยนะคะ และยังแถมให้ลำต้นของลำต้นต้นไม้นะคะ แข็งแรงมากๆ แถมรากนะคะก็จะ เยอะขึ้น รากก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใช้สิ่งนี้นะคะ เป็นประจำในการรดน้ำนะคะ อัตราส่วนที่เราจะทำนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆทั้งหมดนะคะ 10 ลิตรค่ะ หลังจากนั้นเราก็มีนมนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นมที่หลังจากเหลือกินแล้วหรือกินไม่หมดนะคะ เราก็ใช้ตามปริมาณที่ ต้นไม้ของเรามีนะคะ ถ้ามีต้นไม้น้อย เราก็สามารถที่จะลดปริมาณน้ำหรือว่าลงไปได้เลยนะคะ ใช้ไปเลยค่ะ 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน แถม 4 ช้อนค่ะเพื่อนๆ ต่อน้ำ 10 ลิตรนะคะ แต่ถ้าอัตราส่วนที่เพื่อนๆจะลดน้ำ ในกระถางเล็กๆที่ในบ้านก็ใส่ปริมาณแค่1นิดนึง ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำ1แก้วก็สามารถรดต้นไม้ของเพื่อนๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ วิธีการรดเราจะใช้บัว รดนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นแก้วแบบนี้นะคะ ถ้ากระถางเล็กเราไม่ต้องใส่เป็นแก้วก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็มาลดไปได้เลยนะคะ แต่ละกระถางค่ะ ลดไปได้เลยนะคะ ลดไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ บำรุงเสน่ห์จันทร์นะคะ ให้ใบใหญ่ใบงามแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบเงาใบใหญ่ใบงามแบบนี้นะ ด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ อยากลองให้แนะนำให้เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ เราไม่ได้ใช้แต่กับเสน่ห์จันทร์นะคะ เราสามารถใช้กับต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้ด้วยนะคะ รดไปได้เลยนะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์ป่าของเรานะคะ แตกยอดออกมาแบบนี้นะคะ เราใช้สูตรนี้เป็นประจำนะคะ ยิ่งต้นนี้กระถางนี้นะคะ เพื่อนๆ แตกยอดแตกกอออกมาได้เยอะมากเลยนะคะ ใช้สูตรนี้กันเป็นประจำนะคะ ทุก7วันค่ะเพื่อนๆ นกกระทานะคะเพื่อนๆรดไปได้เลยนะคะบำรุงใบบำรุงลำต้นนะคะ สีสันสดใสแจ่มแบบนี้นะคะ รดไปได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ ทำปุ๋ยง่ายๆนะคะ ปุ๋ยน้ำง่ายๆ โดยเราใช้ของในครัวของเราค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จใช้ได้เลยนะคะรดน้ำต้นไม้ในกระถางของเราง่ายๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเราลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ